ชูเสื้อแล้วครับซัมเมอร์ สองพันยี่สิบสี่ สนับสนุนโดย Starlink Live แอปพลิเคชันวิดีโอสั้นที่ได้รับความนิยมสูงสุด เล่นง่ายแถมได้อั่งเปา โหลดใช้งานและรับอั่งเปาง่ายๆ ได้ที่ลิงก์ใน First Comment เลยนะครับ Starlink Live ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คนคอบอล ชูเสื้อแล้วครับรายแรกมาแล้วเลเวอร์คูเซ่นประกาศเซ็นแนวรับดาวรุ่งชาวฝรั่งเศส ห้างขายยาไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นเสริมทัพเรียบร้อยแล้ว ล่าสุดจัดการสอยตัวเชอร์นูเอลเบโลเซียน ประกันหลังอนาคตไกลมาจากแรนส์ด้วยค่าตัว หกร้อย ล้านบาทนะครับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นสโมสรแชมป์ไร้พ่ายจากศึกบุนเดสลีกาเยอรมัน ประกาศสัญญาพร้อมเปิดตัวเชอร์นูเอลเบโลเซียนเซนเตอร์แบ็กดาวรุ่งชาวฝรั่งเศสที่ย้ายมาจากแรนส์อย่างเป็นทางการแล้ว ถือเป็นการเสริมทัพรายแรกของห้างขายยาในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้ โดยดาวเตะวัย สิบเก้า ปี ซึ่งจะได้สวมเสื้อหมายเลข สี่สิบสี่ จะลงปากกาสัญญาค้าแข้งในถิ่นไบอารีนาเป็นเวลา ห้า ปี หรือว่าจะถึงสิ้นเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบเก้า ส่วนค่าตัวการย้ายทีมอยู่ที่ราว สิบห้า ล้านยูโร หรือประมาณ หกร้อย ล้านบาทนะครับสำหรับฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมา เบโลเซียนลงเล่นให้กับแลนส์รวมทุกรายการ ยี่สิบเจ็ด นัด และทำได้ หนึ่ง ประตูนะครับ ชูซะแล้วครับทางการเลสเตอร์ซิตี้จับเจมี่วาร์ดี้ต่อสัญญาคัมแบ็กพรีเมียร์ลีก ได้ลุยพรีเมียร์ลีกอังกฤษต่ออีกครั้งสำหรับเจมี่วาร์ดี้เมื่อจัดการต่อสัญญากับเลสเตอร์ซิตี้ไปจนจบฤดูกาลหน้า มั่นใจตัวเองยังมีดีแม้จะอายุ สามสิบเจ็ด ปีแล้วก็ตามเลสเตอร์ซิตี้ทีมน้องใหม่หน้าเก่าจากศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ประกาศยืนยันจับเจมี่วาร์ดี้กองหน้ากัปตันทีมต่อสัญญา ให้ค้าแข้งในถิ่นคิงพาวเวอร์ออกไปเป็นที่เรียบร้อย จนกระทั่งจบซีซั่น สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า โดยหัวหอกวัย สามสิบเจ็ด ปียังคงทำงานได้อย่างยอดเยี่ยม หลังจากฤดูกาลที่แล้วยิงไป ยี่สิบ ประตูในทุกรายการ และกลายเป็นผู้ทำประตูสูงสุดตลอดกาล เป็นอันดับ สาม ของสโมสร หลังจากกดประตูรวมกันแล้ว หนึ่งร้อยเก้าสิบ ลูก วาร์ดี้ลงเล่นให้กับเลสเตอร์ซิตี้ไป สี่ร้อยหกสิบสี่ นัด นับตั้งแต่ย้ายมาจากฟลีตวูดทาวน์โดยพาทีมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษ เอฟ เอ คัพ คอมมูนิตี้ชิลด์ และแชมเปี้ยนชิพอีก สอง สมัยนะครับ ทั้งนี้วาร์ดี้เผยหลังจากต่อสัญญากับเลสเตอร์ซิตี้ว่า ผมดีใจกับจำนวนประตูที่ผมทำได้เมื่อฤดูกาลที่แล้ว แต่ผมรู้สึกว่าผมยังทำประตูได้มากกว่านี้ ผมยังดูแลตัวเองและผมพูดเสมอว่าอายุเป็นเพียงตัวเลข ตอนนี้ขาของผมยังรู้สึกสบายดี ดังนั้นผมจึงขอเดินหน้าต่อไป จนกว่าขาของผมจะบอกว่าพอแล้ว มันจบแล้ว มันจะต้องมีสักวันหนึ่ง แต่ยังไม่ใช่ตอนนี้ พวกเราตั้งตารอพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาลใหม่ และดูว่าเราจะทำได้ดีแค่ไหน แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่คือลีกที่ดีที่สุดในโลก นั่นคือสิ่งที่คุณต้องการในการเล่นฟุตบอลของคุณ วาร์ดี้กล่าวทิ้งท้ายนะครับ ชูเสื้อแล้วครับทางการเชลซีคว้าตัวโทซินอดาราบิโอโยร่วมทัพ เชลซีได้นักเตะใหม่มาเสริมทัพรายแรกในยุคของกุนซือเอนโซมาเลสกาหลังจากดึงโทซินอาดาราบิโอโยมาจากเจ้าสัวน้อยฟูแล่มแบบไม่มีค่าตัวนะครับเชลซีสโมสรชั้นนำจากศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษประกาศยืนยันการคว้าตัวโทซินอาดาราบิโอโยปลากำลังจอมแกร่งเข้ามายังถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์อย่างเป็นทางการแล้วโดยกองหลังชาวเมืองผู้ดีในวัย ยี่สิบหก ปีย้ายมาอยู่กับเชลซีแบบไม่มีค่าตัวและสัญญากับสิงห์บลูส์เป็นเวลา สี่ ปีหรือว่าจนถึงสิ้นเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบแปด โดยจะเริ่มงานกันตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กรกฎาคมนี้เลยหลังจากที่เขาหมดสัญญากับฟูแล่มนะครับทั้งนี้โทซินเผยหลังจากสัญญากับยอดทีมแห่งถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ว่าเชลซีเป็นสโมสรที่ยิ่งใหญ่และนี่คือช่วงเวลาเติมเต็มวัฏจักรสำหรับผมผมเกิดห่างจากสแตมฟอร์ดบริดจ์แค่สามไมล์เท่านั้นผมรู้สึกตื่นเต้นมากและรอคอยจะช่วยผลักดันสโมสรให้ไปในทิศทางที่เราต้องการไม่ไหวแล้วสำหรับโทซินเติบโตมาจากทีมเยาวชนของแมนเชสเตอร์ซิตี้แต่ไม่สามารถแจ้งเกิดในทีมชุดใหญ่ของเรือใบสีฟ้าก่อนจะโดนส่งไปให้กับเวสต์บรอมิชอัลเบียนและก็แบล็กเบิร์นโรเวอร์สยืมตัวใช้งานในปี สองพันสิบแปดถึงสองพันสิบเก้า และ สองพันสิบเก้าถึงสองพันยี่สิบ ตามลำดับจากนั้นโทซินอาดาราบิโอโยก็ย้ายไปเล่นให้กับฟูแล่มเมื่อปี สองพันยี่สิบ ก่อนกลายเป็นกำลังสำคัญของทีมโดยลงเล่นในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษไป หนึ่งร้อยสิบเก้า นัดและทำได้ ห้า ประตู ชมคลิปแล้วฝากคอบอลทุกท่านกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ